นี่เดี๋ยวเอาไปดูเลยฉันถ่ายไว้เยอะมากนี่ดูเลยเซ็กซี่มาก นี่เลยอันนี้ฉันอยากเรียกว่างานสุดท้ายเลยละ เอ๋นี่เดี๋ยวเธอเผามาทำไมเนี่ย นี่นายถ่ายรูปแบบนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตามคาดมังกรสาวโกรธแล้ว ใจเย็นๆนะลอสไว้อย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นเต้นมากสิ จำวันนั้นได้ไหมที่เธอสลบไปเพราะคำสาปเลือดน่ะ อ๋อ งั้นนายจะมาขู่ฉันด้วยวิธีนี้ใช่ไหม คือว่า อยากจะพา นี่นาย จะเอาเรื่องนี้มาขู่ฉันงั้นเหรอ ไม่สักหน่อยไม่ ฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะขู่เธอนะ ฉันเป็นคนบอกว่าถ้าเธอใส่ชุดกระต่ายสาวฉันจะยอมทำอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ นายต้องการให้ฉันทำอะไร เธอไม่ได้บอกว่าจะไม่มีวันใส่ชุดสาวกระต่ายเหรอ สุดท้ายแล้วรูปเหล่านี้ถูกถ่ายตอนที่เธอ ไม่มีสติเท่านั้น ถ้าให้พูดจริงๆจากบุคลิกภาพของเธอแล้วเธอจะไม่ยอมรับมันอย่างแน่นอน ว่าไงล่ะ เธอมาที่นี่พร้อมชุดกระต่ายสาวแล้วแสดงให้ฉันดูหน่อยซิ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉัน ไม่เห็นด้วยล่ะ ไม่เห็นด้วยหรอไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ามีคราวหน้าถ้าไปเยี่ยมพี่สาวแล้วล่ะก็ เธออาจจะเห็นรูปนี้ก็ได้นะ แบบนี้ทั้งครอบครัวก็จะสามารถสนุกไปด้วยกันได้เลยล่ะ ว้าวรูปนี้สุดยอดเลยลีออน นี่นายมีสำรองรูปแบบนี้อยู่อีกกี่รูป ฉัน มี2รูปนะ จริงๆแล้วมี4รูป เพราะฉะนั้นเธอต้องเป็นคนดีและเชื่อฟังฉัน เธอคงไม่อยากให้พี่สาวรู้หรอกนะว่า เธอใส่ชุดกระต่ายสาวใช่ไหมล่ะ อิกลีออน เอ๋เธอจะไปไหนงั้นเหรอ นี่จะหนีไปไหนเหรอ เงียบไปเลย ฉันจะไปหาเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ ฉันจะให้เวลาเธอเตรียมตัวนะ ฉันจะไปหาเธอที่ห้องเธอตอน1 ทุ่ม คราวนี้ถึงตาฉันบ้างแล้วล่ะ ที่จะเป็นคนจัดการเธอ ถึงเวลา1 ทุ่ม เอาละถึงเวลาเรียบร้อยแล้ว นี่ แต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหม แต่ว่าหาหูไม่เจอเลย นี่เป็นครั้งแรกของเธอ ฉันจะยืดหยุ่นเรื่องข้อกำหนดให้ก็แล้วกันนะ ได้ ฉันจะร่วมมือกับนายและปล่อยให้นายทำอะไรก็ได้ตามที่นายต้องการ แต่นายต้องทำลายรูปภาพสำรองทั้งสองภาพนั้น เข้าใจหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของฉันล่ะนะ ลอสไว้ อย่าให้ฉันเจอรูปก่อนล่ะ ไม่งั้น แต่บ้าลีออนให้ฉันใส่ชุดบ้าอะไรเนี่ย ว้าว ของโคตรดี ตื่นเต้นสุดๆไปเลย ที่ได้เห็นเสื้อผ้าที่ฉันชอบแล้วใส่บนตัวของเธอ เอ๊ะ ทำไมเหลืองแสงล่ะ ยิ่งเธอทำท่าน่าอาย ฉันก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น นี่ลีออน นายพอใจแล้วหรือยัง แน่นอนว่าไม่ เรายังมีสิ่งที่ต้องทำอีกไม่ใช่เหรอ อะไรอีกอะ เอาล่ะ เมลเว นั่งก่อนนะ เรามาเริ่มเรียนกันเถอะ ลีออนน่าจะทำอะไรนะ งั้นเรามาคุยกันเรื่องการบ้านที่เธอต้องทำในคืนนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวก่อนสิ ผู้ชายคนนี้กำลังจะแก้แค้นฉันงั้นเหรอ นี่มันเป็นบทเรียนที่ฉันเคยสอนเขาเมื่อครั้งที่แล้วดิ ทำตามครูแล้วท่องเกียรติยศและความอัปยศ3ประการของนักล่ามังกรจนจำให้ขึ้นใจซะ นี่คือหลักความเชื่อที่นักล่ามังกรภาคภูมิใจทุกคนรู้ดีด้วยใจ ครูคะ คุณครูคิดว่าฉันเป็นนักล่ามังกรงั้นเหรอ แต่ฉันเป็นมังกรนะคะ ระวังทัศนคติหน่อยสิเมลเว แค่ทำตามที่ครูบอกก็พอเข้าใจไหม ค่ะคุณครู กฎข้อแรก คือต้องภูมิใจในความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิและละอายใจในการสมรู้ร่วมคิดกับเผ่ามังกร จงภูมิใจในความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิ และจงละอายใจในการสมรู้ร่วมคิดกับเผ่ามังกร ยี่ นายตีฉันทำไมเนี่ย ฉันท่องผิดงั้นเหรอ เธอพูดเบาเกินไป อ่านออกเสียงให้ดังๆ แล้วพูดอีกครั้ง นี่นาย อี ลีออน จงภูมิใจในความจงรักภักดีต่อจักรวรรดิและจงละอายใจในความสมรู้ร่วมคิดกับเผ่ามังกร <laughs> เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย นี่แหละ อ่านออกเสียงให้เป็นแบบนี้ มาเลย มาอ่านกันต่อ อีกบ้าอี ไอ้นักล่ามังกรอย่าให้ฉัน เจอนายล่ะ จะทำให้นายต้องชดใช้เป็น10 เท่าสำหรับสิ่งที่นายทำกับฉันในวันนี้ไอ้สารเลว เมลเวเธอฉลาดมากนะ เธอสามารถท่องบทเรียนกิตยศและความอัปยศ3ประการของนักล่ามังกรได้คล่องแล้ว ขอบคุณสำหรับคำชมค่ะคุณครู คุณครู ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้พวกเราออกจากห้องเรียนเหรอ ถึงเวลาแล้วจริงๆนั่นแหละ เอ๊ะ ทำไมต้องถอดเสื้อล่ะคุณครู <laughs> เธอก็รู้ดีนี่ เอาละได้เวลาเรียนรู้วิชา สุขศึกษาแล้วล่ะนะ โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ ใครที่รับชมเรื่องนี้อยู่ใครที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ใครชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับใครที่อยากสนับสนุนคนทำก็ใต้ description เลยนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างสำหรับตอนนี้นะผมบอกเลยว่า เฮ้ย <laughs> เนี่ยบทเรียนชั้นไหนเนี่ย บทเรียนชั้นนี้ผมอยากเป็น คุณครูสอนแทนเลย <laughs> นักเรียนเมลเวนี่คือต้องแบบว่าฮะ มีวิชาต่อไปด้วยเหรอวิชาตอนต่อไปแล้วจะเป็นวิชาสุขศึกษานะทุกคนผมบอกเลยนะ เดือด เดือดเดือดแน่นอน <laughs> รอรับชมได้เลยนะก็ใครที่ชอบเรื่องนี้ใครติดตามเรื่องนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยชอบมากๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมาเลยเจอกันในคลิปหน้านะผมว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ